midori เธอไม่สบายหรือเปล่า หน้าตาเธอดูไม่ค่อยดีเลยอะ ก็ฉันได้คะแนนน้อยมากเลยอะ อุ๊ย ได้เต็ม10ได้ล่ะ ของเธอได้เท่าไหร่เหรอ ฉันได้9อ่ะ นักเรียนเงียบๆกันหน่อยได้ไหม นี่ห้องเรียนนะ ใครสั่งใครสอนให้คุยในห้องเรียนฮะ เบาๆเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อนะ ออกมาทีละคนเข้าใจไหม ดวงกมล ค่ะครู นี่จ้ะเก่งมาก โอ้โห หนูได้คะแนนเยอะเลย ขอบคุณคุณครูนะคะ จ้ากลับไปนั่งที่ได้แล้ว ค่ะ อิม อิมมานี่สิมาหาครูก่อน ค่ะครู midori ครูยังไม่ได้เรียกเธอเลย ขอโทษค่ะ ไหนๆก็ออกมาแล้ว นี่งานเธอ ตั้งใจกว่านี้หน่อยนะ midori ดูอย่างอิมแล้วก็ดวงกมลนี่ เก่งมากเลยนะจ๊ะครูให้รางวัล ขอบคุณค่ะ แบบนี้ถูกไหมคะ ถูกแล้วจ้า ครูคะ ข้อนี้ถูกไหม ไม่ใช่ นักเรียนตั้งใจฟังที่ครูสอนสิ เวลาครูสอนน่ะตั้งใจฟังหน่อย ไม่ใช่ทำอย่างอื่น โทรศัพท์น่ะเก็บไปก่อน ค่ะ ว่าแต่มีใครเห็น เสธนาบ้างเนี่ยฮะ เสธนาหายไปไหน คือว่า พวกเราคิดว่าเสธนาน่าจะโดดเรียนค่ะคุณครู ทำไมเสธนาเป็นเด็กแบบนี้เนี่ย ครูคะ อิมค้นโต๊ะครูเอ๊ะหนูไม่ได้ทำนะคะครู หนูแค่มาเก็บขยะเฉยๆ ครูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่ามายุ่งกับโต๊ะครู นี่โต๊ะครูนะไม่ใช่โต๊ะนักเรียน มานี่เลยอิม ไปถูพื้นรอบห้องเลย ค่ะ นี่ใครปาลูกบาสในห้อง ครูคะเสธนากลับมาแล้วค่ะ เสธนาเธอปาลูกบาสเหรอ นี่คัดไทยไปเลย500หน้า โอ้ยครูมันเยอะไปปะเนี่ย พูดจากับครูให้มีหางเสียงหน่อย เสธนาอย่าเถียงครูสิ เดี๋ยวพวกเราก็ไม่ได้กลับบ้านหรอก ครับครับครับ ทำก็ได้ ครูคะฝนจะตกแล้ว ปล่อยพวกเรากลับบ้านเถอะค่ะ รู้แล้วรู้แล้วนักเรียน กางร่มดีๆนะ อย่าตากฝนนะจ๊ะ ค่ะครู แล้วนั่นผู้ชายที่ไหนมายืนหน้าโรงเรียนน่ะ อ๋อ เขาเป็นเพื่อนของยาย midori ค่ะ ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้รู้จักเขาซะหน่อย อย่ามาใส่ร้ายกันได้ปะ นี่ นักเรียน เป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว นี่นายมาจากโรงเรียนอื่นใช่ไหม ไปเลยไปเลย อย่ามายืนตรงนี้ อ้าวแล้วยืนมุงอะไรกันเรากลับบ้านสินักเรียนกลับบ้าน แม่คะก็หนูชอบผมทรงนี้ ไม่ได้นะลูกมันไม่เรียบร้อยถ้าคุณครูลูกเห็นจะเป็นยังไงแม่เห็นยังขัดตาเลยเนี่ย แม่คะหนูถ่ายภาพนักเรียนแม่ได้ด้วยแหละ นี่ไงคะเขายืนคุยกับผู้ชายหน้าแปลกเฮ้คุณแม่คะ ครูคะนั่นไงคะผู้ชายที่พา midori ออกมาข้างนอก นี่เด็กหญิง midori กลับโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ ครูคะครูจัดการเลยนะคะใช่เขาเป็นเด็กใจแตกนิสัยไม่ดีควรไล่ออกจากโรงเรียนเดี๋ยวก่อนนะนักเรียนใจเย็นก่อนครูขอสอบสวนก่อนนะ นี่นายคือใคร ครูคะผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาจะพาหนูไปเลี้ยงขนมค่ะหนูก็เลยออกมากับเขา นี่ นายต้องเป็นพวกต้มตุ๋นแน่ๆเลยจะจับเด็กไปขายใช่ไหมเนี่ย midori ครูสอนกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าออกมากับคนแปลกหน้าแล้วดูหน้าตานี่สิเนี่ยหน้าแปลกขนาดนี้เดินออกมากับมันได้ยังไงถ้าเกิดว่าเธอโดนลักพาตัวไปแล้วจะเป็นยังไงพ่อแม่เธอจะเป็นยังไงฮะแล้วครูจะต้องเสียใจขนาดไหนพ่อแม่เธอจะต้องเสียใจขนาดไหน
ครูครับ
ไม่ต้องพูดเลยนายน่ะ มานี่เลยเข้าคุกไปเลยนะ ครูคะเดี๋ยวก่อนสิ ครูหนูเจ็บนะลุกขึ้นมาเลยสอนกี่ครั้งก็ไม่รู้จักจำคุณตำรวจคะจับตานั่นเข้าคุกไปเลยค่ะ
ใจเย็นก่อนนะครับ คุณครู
มานี่เลย midori กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะครูจะไปส่งเธอที่บ้าน ครูคะ พี่คนนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูแค่เดินออกมาแป๊บเดียวเองอะทำไมคุณครูต้องจับเขาเข้าคุกด้วยล่ะคะ ครูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วสอนน่ะจำบ้างนะ โอ้ยฉันไม่อยากเรียนโรงเรียนนี้แล้วอ่ะคุณครูขี้บ่นจู้จี้จุกจิกชอบให้ทำงานแล้วก็ชอบยุ่งเรื่องของฉันทุกเรื่องเลยอ่ะ นี่ที่ครูทำไปอ่ะเขาก็เป็นห่วงเธอทั้งนั้นแหละจริงด้วยผู้ชายคนนั้นที่เธอเคยเจอน่ะ เขามาทำร้ายคุณครูนะ นี่คุณตำรวจปล่อยให้มันออกมาได้ยังไงคะเนี่ย
โอ้ผมก็ไม่รู้อ่ะเขาเป็นเยาวชนแล้วเขาก็ไม่มีความผิดแต่ตอนนี้ผมคิดว่า
ไม่นะ เธอจะบอกว่าคุณครูตายแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนักเรียนครูยังไม่ตายจ้ะครูแค่บาดเจ็บเล็กน้อย โชคดีจังเลยนะคะที่ครูไม่เป็นอะไรอ่ะ พวกเราอยากจะขอบคุณคุณครูที่คอยดูแลแล้วก็สั่งสอนอบรมพวกเราตลอดมาค่ะ ปาเจ
ปาเจ
ลาจาริยา
ลาจาริ ยา
โอตี พวกเรารักคุณครูนะคะ
หนูก็รักคุณครู
ค่ะรักมากๆเลย
ครูก็รักพวกเราทุกคนตั้งใจเรียนนะลูกๆของครู
10 ปีต่อมา
นี่มันก็ผ่านไป10 ปีแล้ว ฉันยังคง ดำรงอาชีพครู และตั้งใจเป็นครูในทุกเวลา นั่นมัน ลูกศิษย์ของฉันนี่นะ
ครูคะ
ครูครับพวกเรากลับมาแล้วครูสบายดีนะครับ
สบายดีจ้ะพวกเธอก็สบายดีใช่ไหม ใช่ค่ะ พวกเราคิดถึงคุณครูนะคะ
ครูก็คิดถึงพวกเธอเหมือนกันนะ ครูดีใจที่เห็นพวกเธอ ใช้ชีวิต ได้อย่างมีความสุขกันทุกคน
ส่วนนายกลับตัวกลับใจแล้วก็มาเรียนหนังสือเข้าใจไหมตั้งใจทำมาหากินทำอาชีพที่สุจริต ครูครับใจเย็นครับ อ่ะครูหาอาชีพให้แล้วตั้งใจทำงานนะลูกนะ ขอบคุณนะครับครู ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้มาทำงานที่นี่ ตั้งใจทำงานนะครูเองก็จะตั้งใจเป็นครูที่ดีเหมือนกัน